ปีชง 2565 หรือปีนักษัตรปีขาลได้แก่ ปีชง 100% ได้แก่ปีนักษัตร วอก หรือคนที่เกิดตรงกับปีพ.ศ. 2475 2487 2499 2511 2523 2535 2547 2559 ปีชงร่วมได้แก่ ปีนักษัตร ขาล กุล มะเส็ง หรือคนที่เกิดปีพ.ศ. 2466 2469 2472 2478 2481 2484 2490 2493 2496 2502 2505 2508 2514 2517 2520 2526 2529 2532 2538 2541 2544 2550 2553 2556 และ 2562 ความหมายสำหรับปีที่ได้รับผลไม่ดี จะมีอยู่ด้วยกัน 4 ปีได้แก่ ปีชง คือปีที่ได้รับผลเสียมากที่สุด หรือที่เราเรียกกันว่า ชงโดยตรง ชง 100% ได้แก่ปีวอก ปีคัก เป็นปีที่ปีนักษัตรเดียวกับปีนั้นๆ ได้แก่ปีขาล ปีเฮ้ง คือปีที่ได้รับผลกระทบในเรื่องเคราะห์กรรม ได้แก่ ปีมะเส็ง ปีผัว คือปีที่ได้รับผลกระทบในเรื่องสุขภาพ ได้แก่ปีกุล โดยปีชงตรงๆ หรือชง 100% จะได้รับผลกระทบมากที่สุด ส่วนปีคัก ปีเฮ้ง ปีผัว ซึ่งเรามักเรียกว่า ปีชงร่วม จะได้รับผลกระทบน้อยกว่า วิธีแก้ปีชง 2565 1. ไหว้เทพเจ้าไท้ส่วย จะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมได้ 2. ทำบุญช่วยชีวิตสัตว์ต่างๆ เช่นการไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยนกปล่อยปลา การบริจาคโลหิต 3. ไหว้พระเก้าวัด ช่วยเสริมสิริมงคลให้ชีวิต ตามความเชื่อของชาวจีน การไหว้องค์ไท้ส่วยเอี๊ยะ สามารถที่จะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมในปีชงนี้ให้เบาบางลงได้ และควรที่จะต้องไปไหว้เป็นอย่างยิ่ง เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง แนะนำวิธีแก้ปีชงของแต่ละปีนักษัตร ปีวอก ถือศีลกินมังสวิรัติ ปฏิบัติกรรมฐาน ปีมะเส็ง เติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียน ปีกุน บริจาคน้ำดื่ม ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ ปีขาล ไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยปลา วัดจีนสำคัญที่สามารถเดินทางไปไหว้แก้ปีชง 2565 ได้แก่ 1. วัดมังกรกมลาวาส หรือที่เรียกกันว่า วัดเล่งเน่ยยี่ อยู่ที่ 423 ถนนเจริญกรุง แขวงป้อมปราบศัตรูพ่าย เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร 2. วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ คณะสงฆ์จีนนิกายรังสรรค์ หรือวัดเล่งเน่ยยี่ 2 3. วัดทิพยวารีวิหาร หรือวัดกัมโล่วยี่ อยู่ที่ 119 ซอยทิพยวารี ถนนตรีเพชร แขวงวังบูรพาภิรมย์ กรุงเทพมหานคร 4. วัดโพแมนคุณาราม หรือวัดโพมิงปออึงยี่ อยู่ที่เลขที่ 323 ถนนสาธุประดิษฐ์ 19 แขวงช่องนนทรี เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร ของไหว้สำหรับแก้ปีชงมีดังนี้ 1. ส้มมงคล 1 จาน ไหว้เสร็จแล้วนำกลับไปกิน จะได้เป็นมงคลกับตัวเอง เฮงๆ รวยๆ ตลอดทั้งปี 2. น้ำมันเติมตะเกียง 1 ขวด หมายถึงชีวิตจะได้รุ่งเรืองโชติช่วงตลอดทั้งปี 3. กระดาษหงิ่งเตี๋ย หรือกระดาษเงินกระดาษทอง 13 แผ่น พร้อมเทียนแดง เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ถ้าเป็นการแก้ชงให้ตัวเอง ให้นำกระดาษหงิ่งเตี๋ยมาปัดที่ตัวเอง 13 ครั้ง ปัดลงมาตั้งแต่ศีรษะจดเท้าจนสุดแผ่น ฝากระดาษไว้ไม่ต้องเผา 4. นำซองที่บรรจุดวงชะตา ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด ฝากไว้ที่ศาลเจ้า เพื่อให้พระจีนได้สวดมนต์ และทำพิธีเสริมดวงชะตาให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นสิริมงคลตลอดทั้งปี สำหรับใครที่เกิดในปีนักษัตรที่โดนปะทะ หรือเป็นปีชง ในปีพ.ศ. 2565 นี้ ให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปงานศพ หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็แนะนำให้พกเอากิ่งใบทับทิมติดตัวไปด้วย เมื่อกลับมาแล้ว ก่อนเข้าบ้านให้ใช้น้ำสะอาดใส่กิ่งใบทับทิม และนำขึ้นมาปัดให้ทั่วตัว สิ่งสำคัญที่สุดของผู้ที่อยู่ในปีชงคือ ให้ละเว้นการไปส่งศพ การอยู่ในพิธีฝังศพ หรืออยู่ในพิธีที่นำหีบศพลงหลุม โดยเชื่อกันว่า ใครที่ละเมิดไปร่วมงานศพ หรือร่วมในพิธีส่งศพกลับมา ดวงชะตาอาจได้รับผลกระทบทำให้ร่างกายเกิดการเจ็บป่วย กิจการค้าขายที่ตัวเองกำลังทำอยู่อาจประสบปัญหาต่างๆได้ ซึ่งตามความเชื่อทางด้านโหราศาสตร์จีน ว่ากันว่าทุกๆปี องค์ไท้ส่วยเอี๊ยะ หรือเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา ผู้ทำหน้าที่ดลบันดาลให้เกิดความสุขและความทุกข์แก่มนุษย์โดยตรง ทั้ง 60 องค์ ที่นับตามหลัก จับกระจื้อ จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อทำหน้าที่ดูแลโชคชะตาและเคราะห์ของแต่ละบุคคล ชาวจีนส่วนใหญ่เชื่อกันว่า องค์เทพไท้ส่วยเอี๊ยะ นั้นมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตเป็นอย่างมาก การเคารพกราบไหว้บูชาเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตาในทุกๆปี นับว่ามีความสำคัญ และเป็นสิ่งที่ดีงาม ทั้งยังช่วยส่งเสริมดวงชะตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เกิดในปีชง เมื่อกราบไหว้แล้ว จะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย เคราะห์กรรมที่เคยมีจะเบาบางลง โดยนอกจากคนที่เกิดในปีชงจะกราบไหว้องค์ไท้ส่วยเอี้ยเพื่อเป็นการฝากดวงชะตาแล้ว คนที่ไม่ได้อยู่ในปีชง ก็สามารถกราบไหว้เทพองค์นั้นๆในแต่ละปีได้เช่นกัน จะช่วยเสริมให้ดวงที่ดีอยู่แล้ว กลับยิ่งดีขึ้นไปอีก จะช่วยเสริมให้มีโชคลาภ มีความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องต่างๆ